ครับตัวอย่างที่นักเรียนชอบ มาถามอาจารย์นะครับ นะเรื่องของการแก้สมการของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 x กำลัง2บวก 2x มากกว่า3นะฮะ บวกก็ย้ายมาลบทำให้ฝั่งนี้เป็น0ซะ นะครับ หนูก็แยกตัวประกอบออกมาได้ x ลบ1คูณ x บวก3คูณกันด้วยตัวหลังบวกกันด้วยตัวกลางนะหนูลองเช็คตามนะ และให้คิดดูว่าค่าของ x ลบ1คูณ x บวก3เนี่ยจะตกอยู่ในช่วงไหนบ้างนะครับ x เวลาแก้ออกมาเนี่ย x เนี่ยจะต้องมากกว่าลบ3ใช่ไหม ตกในช่วงลบ3มากกว่าลบ3มันลบ3ไปยังถึงลบ infinity นะตามอาจารย์มานะฮะ และช่วงหนึ่งที่มันไปตกก็คือลบ3กับ1ตามอาจารย์มานะฮะและช่วงหนึ่งที่ตกก็คือ x หนูสังเกตนะ x ลบ1มากกว่า0ย้ายลบ1เป็น ย้ายลบ1มาเป็นบวก1คือ x มากกว่า1เพราะหมายความว่ามากกว่า1เพราะมันมากไปเรื่อยๆจนถึงบวก infinity นะครับเพราะช่วงเนี่ยหนูสังเกตนะถ้าช่วงเนี่ยนะลบ infinity กับลบ3แทน x ลงไป เป็นลบ4เห็นไหมฮะลบ4ลบ1ได้ลบ5ไหมได้ ลบ4บวก3ได้ลบ1ไหมได้ ลบคูณลบเป็นอะไรเป็นบวกเพราะช่วงนี้จะต้องเป็นอะไร เป็นบวกนะฮะช่วงนี้นะฮะ เป็นบวกนะฮะ ลบ3บวก1แทน0ลงไป นะ0ลบ1ได้ลบ1 0บวก3ได้บวก3ลบคูณบวกเป็นลบ3คูณ1เป็น3เพราะอีนี่ติดลบถูกไหมฮะ ดูช่วงบวก1บวก infinity แทน2ลงไป นะครับแทน2ลงไปเพราะว่ามันต้องมากกว่า1ก็คือ2ถูกไหมฮะ2ลบ1ได้1 2บวก3ได้5บวกคูณบวกได้บวก5คูณ1ได้5ก็เป็นช่วงที่เป็นบวกเพราะเป็นบวกลบบวกอันนี้เด็กส่วนใหญ่จะงงว่าเอ๊ะทำไมเป็นบวกลบบวกทำไมบวกลบ บวกทำไมลบบวกลบทำไมบวกลบบวกลบเนี่ยนะก็เพราะว่าเราต้องมาพิจารณาช่วงดู นะครับนี่เซตคำตอบของอสมการอันนี้ก็คืออะไรฮะ x โดยที่ x น้อยกว่าลบ3หรือ x มากกว่า1ก็เขียนเป็นลบ infinity ลบ3 union กับ1บวก infinity เวลาหนูเขียนออกมา หนูก็ต้องเขียนอันนี้นะฮะเพราะมันไม่มีเท่ากับก็ต้องเปิดสว่างไว้อันนี้ก็มาทางนี้อันนี้ก็เปิดสว่างไว้อันนี้ก็มาทางนี้ถูกไหมฮะทีนี้หนูก็มาใส่ตรงนี้ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวก นะครับ ให้มาดูตัวอย่างหนึ่งนะครับที่นักเรียน ถามอาจารย์บ่อยๆนะฮะคือ x ลบ1คูณ x บวก1มากกว่า0นะฮะ เด็กนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจก็โทรมาหาอาจารย์ก็ได้นะฮะหรือจะมาถามอาจารย์ที่ก็ได้นะฮะที่โรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะครับ ดูช่วงนะฮะ ลบ infinity ลบ1นะฮะหนูเอาลบ2แทนเข้าไปในนี้ลบ2ลบ1เป็นลบ3ลบ2บวก1เป็นลบ1คูณกันเป็นบวกนะฮะค่าช่วงก็เป็นบวกลบ1บวก1แทน0ลงไป0ได้ลบ1แทน0ได้บวก1บวกคูณลบได้ลบอันนี้ติดลบบวก infinity แทน2ลงไป2ลบ1ได้1 2บวก1ได้3คูณกันได้บวกนะฮะทีนี้เซตคำตอบของอสมการก็คือเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าลบ1หรือ x มากกว่า1เพราะลบ infinity 1 union กับ1บวก1บวก infinity เพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้ ตอบอะไรลูก ช่วงตรงนี้ วิ่งมางี้ก็เป็นอะไร เป็นบวก นะสังเกตลบ2เนี่ยฮะมางี้เป็นบวกสังเกตตรงนี้ตรง0เป็นลบสังเกตตรงนี้3เป็นบวกก็กลายเป็นบวกลบบวกไงลูกนะครับเวลาเขียนกราฟต้องเขียนให้ถูกต้องนะฮะอันนี้ก็ข้อสอบก็ออกใน O-NET ก็มีนะครับใน PAT ก็มีนะเป็นบางปีนะครับเขาจะเอามาออกนะครับโอเคนะครับ